มาแต่ทางไหนเนาะแต่ทางไหนเนาะ
เอาให้ชัดๆเด้ออาจารย์เด้อ อันเนียนๆเลยครับ
โซ่ถึงโรงเรียนสามแยก ตั้งที่
อืมอืม
โอ้เขาแล้ว
อืมอืม ไปมาเหรอ
ที่จะทาง อยู่แถวนี้ก็ได้
ไปมาเหรอ อาจารย์ทางไหนล่ะ ถามดิ ถามดู
โอ้ย ไปบอกได้
ถามเบิ้งเป็นยังไง ยายถามเลยยาย
ถามเลยเป็นจังไดผู้ใหญ่ถาม
ผู้ใดเนาะนี่
มาแต่ทางไหนเนาะเจ้าของบ้านบ่
เจ้าของบ้าน
เออซื้อหยังเนาะเจ้าของบ้านนี่
เจ้าของที่บ่
ปูมาบ่ เป็นไหน
ปูจะไหนเนาะปู
เพิ่นมามาจังไดมาจังไดมาจังไดนี่
ลูกหลานมาขอโชคขอ
หลานขอสู่ขอลาเด้อปูเด้อลูกหลานบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อปู
ชมอตาซิน
ฮะ
ชมอตาซิน
ตัดสินคือตัดสิน
ตัดสินไม่ตัดสิน
ตาซิน
ตัดสินแน่นอน
ลูกหลานมาขอโชคลาภ
ลูกหลานมาขอสู่ลาลูกหลานบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อปูสู่ลา
ตัด ตัดสิน
เด้อปูเด้อ
ตัดสินมาจะตั้งไหน
มาขอความเมตตาโปรดภายลูกหลานเด้อเปิดโชคเปิดลาภ
หลุดเด้อ
ขอขอพญาเต่าขอน้ำปูน้ำลาปูบ้าน ภายลูกหลาน
ตัดสินไหน
เออแม่นี่บ้าน
เฮ้ยเร็วๆขอรับเรื่องก่อน รับเรื่องก่อน
หลานตัวไหนก็ บอก
บอกเออบอกลูกบอกลูกบอกหลาน
ลูกบอกหลานตรง
อืม
เอาเอา
บอกลูกหลานตรงๆเลย
เอาเข่งเข่งเอาเข่งเข่งบ่เอาหลายตัวเด้
เก่งมันเด้อ
ตัดสิน
เอาตัวเดียวเลย วงกลมให้นะ เจ็ดหา
เจ็ดหา ตัวเดียวขอบ่หลายตู้นะตัวเดียวหมด
ขอเจ็ดหาโอ้เจ็ดหาบ่
โอ้ยลูกหลานนี่ตัวนี้หลาย
เจ็ดหากับเจ็ดหกหก
หกหก
จะสิ้นเลยเนาะ
โอ้ยตัวเฮ้ยนะ
เออ
เลขโอ้ย
เพราะว่าเราสอบแห้งได้เลขนี่
ยกมือให้ลูกให้หลานเบิ่งชัดๆฟันธงให้ลูกให้หลานเบิ่งชัดๆ
เออตัวเดียว
ฟังลาว
แม่นเลย
เออ ฟังได้แน่อยู่พ่อกับสำนึงหนึ่งนั่นแหละ
เออ
เออ
ฟันธงให้ลูกให้หลานแม่เบิ่ง
พันธงเบิ้ง
ยกมือให้ชัดๆก่อน
บ่อยากได้หยังแม่นบ่
ใด
เอ็มโยเต
เอาโชว์ก็ลามาให้ลูกหลาน
จะสิ้นจะสิ้นแกยังอยู่
แต่ลาบมาให้เนาะ
คนเจ้ากิโยโอยอืมคนเจ้ากิโยโมออยซีเฮ้ยนะ
เออ กินแล้วลูกหลานมากินแล้ว
ได้ขอให้โชคได้มา
จะสิ้น
เออ
แกทำไมรู้
ตะจีนตะจีน
สิ้นจะสิ้นเออ
สิ้น
เออซื้อสิ้นตัวซื้อสิ้นกับผัวเจ้าตีกับพ่อใหญ่จีนเนาะซุ่มพ่อใหญ่จีน
ใช่
บ้านเฮาบ่มีเด้อเขมร
ขอกระตึงไงคนใหญ่จี้
เออ
ส่งเราจะสีเอง
ให้เฮ็ดให้เฮ็ดหยังให้บ่จ้ะ
เอ็มโยเต
เต็มอยู่บ่สิเฮ็ดบ่ให้จะสุขแต่ลาบลูกเออให้จะสุขแต่ลาบลูกเต้าเนาะแม่นบ่จ้ะ
โยไปโตเลย
ก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้านี่เด้ออัน
เออมือเห็นนะ
ฮะ
มือออยเห็นนะ
เบิ่งหายุเพิ่นว่าเบิ่งหายุ
เออเบิ่งเอาลูกเอาเต้านี่ลูกเต้าเพิ่นนี่สามแยกนี่มีแต่ลูกเต้าเพิ่นละนี่
งานคนอยู่นี่
เพื่อนเพิ่นอยู่นี่นะตระกูลเพิ่นนี่ เออ เออ ลูกเต้าลูกหลานลำบากลูกเต้าเบิ่งหาเที่ยว
โยกสีมุจั่ว
เอายาสูบเพิ่นแน่ยาสูบ
ยาสูบ
สาธุ
หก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 ก็ซื้อง่าย
โยโต
เอาสำนักเอาไป
ตอนนี้ละตอนนี้ละ
เออบ่ได้ว่าดอกบ่ว่าหยังเด้อให้ได้ถือเด้อถ้าถือหลายๆสิเอาอันนี้เด้อสิเอาสิเอาหยังเนาะถือหลายๆนี่
อยากแก้หยังบ่อยากกินหยังบอกไหมครับ
หยังบ่ถือหลายๆบ่เอาเลยเตเตโอ้
เอาเพิ่นว่า
พ่อใหญ่จีนเนี่ยบ่มักเนาะพ่อใหญ่จีนมักอีหยังเนาะพ่อใหญ่จีน
ที่บ่กินหยังหกหก
เรามักเลขเรามักเลข
เพิ่นเคยซื้อ
ลูกว่าเต้าบ่เนาะตาจีนเลย
โอ้
หอดบ่ล่ะ
ฮะ
บ่คือหอดมันปานใดดอกมันออกไปเล่นน้ำเลือยอยู่ดอก
บ่
โอ้นั่น
ยามพานเสาพานแรก
โอ้เออพ่อใหญ่จีนนี่พ่อใหญ่จีนนะ
อันไหนเพิ่นมาเลี้ยงกะ
เออ อันไหนบ่ถือก็บอกเด้อตาเอ้ย
อันนี้มาก
เออกินให้อิ่ม
เออ ว่าหกหกแหละเจ้าเสียเสียออกหกบกบอบอว่าไปแล้ว
มันสิออกแค่ไหนเดี๋ยวมัน
อ๋อก็ว่ามั่นใจว่าหกหกนั่นแหล้วมันจะออกบอกกันแล้วแต่หัวมันตี
เออ
เมนนะ
หล่อมาเด้อหล่อมากหรอ
อย่าเด้ลูกพี่เฮาเด้
เมนโอยนี่
เป็นโอยเป็นโอยเออเป็นโอยคือหยัง
หกหก
อืมสาธุ
เออ
พวกหล่อมาพวก
จีน
หล่อมาไอ้นี่
หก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 
ออกบ่ออกก็สร้างหัวมัน
สร้างมันเหรอเนาะ
อืมเลขมากไหม
เออบ่ต้องกลับเนาะ
บ่ว่าบ่ต้องกลับซื้อเลขเนี่ยบ่กลับ
เออ
ย้อนกลับแล้วหมดเป็นพันก็ย้อน
โอ้ยแม่นอยู่เด้อตะกี้เลยแม่น
หมดย้อนหมดเป็นพันก็ย้อนไอ้เลขกลับนี่แหละตัวนี้แหละบ่ได้กลับ
แม่น ตะกี้ละหักคนเหมือนบาทเนี่ยตะกี้ ดูแลคนเหมือนบาทตะกี้ ละหักคนเหมือนบาทบ่ว่าเจ้าลูกไผหลานไผละหักเหมือน นี่ละแวกนี่ละหักเหมือนตะกี้
ผู้ใดมีอีก มาหลายแห้งเดือนนี่สามแพงเดือน
โอ้ทางสามแผ่นโอ้โหบ้านเรา
ญาติผู้ใด
ไปรอดสาม
โอ้ย
ตามนี้นะครับอันนี้เลขเต่าเนาะ ตัวเต่า
เต่าตัวใด
หกห้าหกหกสามเจ็ดหกห้าหกหกสามนะครับ แล้วก็เจ็ดห้าเนาะ
แล้วก็สิยังบ่ทันไปแล้วว่าจังเขา
ที่เขาเพิ่นให้แคนแคนว่าสั่น มักหกหกว่าสั่น
พ่อใหญ่ยังเกาะ
จีน จีน
จีนดำบัว
กล้องออกมาหน่อย
มันจะเด็กอยู่ตัวหนึ่งเอง
ส่องชัดๆครับ ดูชาวบ้านพากันส่องดูเลขเต่ากันครับผม
นี่เห็นเลย
นะครับดูเลขเต่ากัน
นี่เลย
ฟันธงชัด
อาจารย์จะก็บอกเนี่ยอาจารย์เอ้ย
เดียวกันนั่นแหละ ไอ้ผัดข่อยเห็นข่อยบ่ผัดบ่ว่าหนึ่งเดี๋ยวผัดข่อยเห็นเป็นไอ้นี่ เห็นเป็นเก่า
โอเคอาจารย์
ๆเองเห็นไหม
อย่าเบิ่งหลายเดี๋ยวเลขมันสิหลายเอาซ้ำนี่เลย
เก่าเอียงเก่าเอียง
เห็นเป็นหาเก่าแป
ไม่อันนี้คือมองจากสายตา
ที่ภาพที่ผม
ผู้สาวอันผู้สาวเต้นโอ้ยดาวจะทะเบียนอยู่
สามโตไปมา
สื่อเลยทีหกหกศูนย์ศูนย์หกหก
ก็ได้หกหกสามหนึ่งไปสามศูนย์หกสาม
เอียงก็ตาย สื่อเลยที
เจอก็มาต้อง
ขอพร ท้าจตุเทวราชโลกปาราธิปวราวิสิชยชยขอพรเทพเรื่องฤทธิสถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพนันติกวาลภูมิภพไกลวันสัพพกรมฝังลุกขลดาวาลีสิงห์ขอนเทระทรากาดำเนินหนหาทิพยพิมานมหารมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์ศักดิ์สิทธิ์